跟住執翻包鹽先。
豬八戒粉湯，
ต้มจืดไข่เยี่ยว
好味好味。
喂，刮執翻俾橡筋，你有橡筋啊？執翻包鹽先。
ปลาและผักชี ต้มจืดไข่เยี่ยวม้าใส่ปลาและผักชี
哇，好唔好味啊？
ซุปไข่เยี่ยวม้า
係喎，
ปลาและผักชี
咩骨啊？
魚啊！
เซนจูรี่เอ็ก
哦，
ฟิชแอนด์คอเรียนเดอร์ซุป
我先，啲豆腐嘅。
嗯，
皮蛋魚香菜湯。
有有，
攞得
皮蛋魚香菜湯。เซนจูรี่เอ็ก ฟิชแอนด์คอเรียนเดอร์ซุป
皮蛋有冇啊？
有啊，好似有啊，我未食過，
เซนจูรี่เอ็ก
應該掉去啊。
ฟิชแอนด์คอเรียนเดอร์ซุป
有啊，應該有。
皮蛋魚香菜湯。
哇！豬八戒飲湯粉湯係咪呢個叫粉湯啊？
มาดื่มน้ำแกงกันค่ะ น้ำแกงภาษากวางตุ้งเขาเรียกว่าท้องค่ะ
正唔正啊？
กวั๋นทอง
得唔好，
กองฝอ
ขอบคุณมากค่ะที่ชมคลิป จนจบช่วยกดชอบกดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะคะขอให้มีความสุขความเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ非常感謝你觀看剪輯直到最後。訂閱、分享，為我加油，祝你幸福和成長。Thank
ยำท้องกันจ้า กองฝอ
you very much for watching the clip until the end. Please like, follow, share, cheer me up. I wish you happiness, prosperity, any thoughts, wishing you all the best wishes.
邊度有皮蛋啊？我呢度
哦，
碗要啊？
ขอบคุณมากค่ะที่ชมคลิป
唔要要，
จนจบช่วยกดชอบกดติดตามกดแชร์
冇食得豬肉。
燒
เป็นกำลังใจ
唔係
ให้ด้วยนะคะขอให้มีความสุขความเจริญเติบโตขึ้นเรื่อย
瘦瘦豬肉冇冇啊嘛？
冇啊冇冇豬肉，用啲
哦，得得冇問題冇問題。
ๆ非常感謝你觀看
唔用豬肉啦我。
剪輯直到最後。訂閱、分享，為我加油，祝你幸福和成長。
要揾啲湯喎。
Thank you very much for watching the clip until the end. Please like, follow, share, cheer me up. I wish you happiness, prosperity,
ไข่เยี่ยวม้า
any thoughts, wishing you all the best wishes.
ต้มน้ำแกงไข่เยี่ยวม้าใส่ผักชี ใส่ปลา โอเคยำท้องสิ้น